มันเป็นยังไงนะตัวไหนอยู่ไหนเนี่ย
ดูนี่ไง
ป๊าป๊าเริ่มถ่ายแล้วนะป๊าป๊า
มีเป็ดสองตัว
จะเริ่ม
วิ่งช้าเลยเหรอ
ป๊าป๊าขอไปดูใกล้ๆหน่อยนี่มันจะหยอก
แอบเชื่อ
โอ้
ถ่ายแล้วป๊าป๊า
ไหมเฉย
ถึงเวลาถ่ายแล้วเหรอ
พาให้ถึงตรงนั้นก่อน
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง
โอ้ ใบบัวตื่นเต้นอย่างนี้เลยเหรอเคยเห็นไหม
นี่ไง เห็นแล้ว
เคยเห็นเป็ดยัง
เห็นแล้วมันก็มีแล้วป๊า
จ้านะคะ
อะไรเนี่ยดูตรงไหนก่อนดีไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ตรงนู้นก่อน
โอ้โห เราจะรู้เลยไหมเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
โอ้ แต่ไปในคลิปหนูนึกว่ามันจะเล็กเท่าพุงนั่นเหรอวะ
โอ้โห
ใหญ่มากอะป๊าป๊า
เหมือนที่เราเคยดูไหม เหมือนที่เราเคยดูไหม
ไม่เหมือนของแท้ดีกว่าป๊าป๊า
โอ้โห เป็นยังไงลองดูสิ
หอมแห้งแรงน้อย
นี่
ป๊าป๊า นี่กระดูกจริงเหรอ
ดูความ
อันนี้กระดูกปลอม
อ้าว มันเหมือนกระดูกจริงเฮ้ยป๊าป๊านี่อะไรอ่ะ
เปรตไง
หนูหมายถึงเจ้านี่เนี่ย
นั่นแหละเปรตคือเขาฆ่าสัตว์ต่างๆในชาตินี้ไง เรา
นี่
พอตกนรกตายไปเขาก็เลยกลายเป็นสัตว์ตัวนั้นๆไง
ป๊าป๊าดูนี่ ซูมซูมซูม
โอ้โหซูมเลยเหรอ
เฮ้ยป๊าป๊ามันมีนกด้วยป๊าป๊า ป๊าป๊านกอยู่ข้างบนน่ะป๊าป๊านั่นน่ะ
โอ้นกมาทำอะไรอ่ะนกกินหัวเหรอ
นกมันวางไข่เปล่า
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเจอเปรตแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับเจอเปรตแล้ว
รู้สึก ตื่นเต้นครับ
จมูกใส่ดีๆ
ตื่นเต้นกลัวๆครับ
มาพูด
อ่ะไปเว้นถ่ายต่อ ถ่ายไว้แล้วกด
เดี๋ยวหนูซูมก่อนนะป๊าป๊า
ซูมขยาย
โอเคหนูทำเป็นแบบว่า
โอเค
นั่นแหละครับคือเปรตครับ
มันจะไปหาเอ้ย
ป๊าป๊าหนูซูมเป็นนะป๊าป๊า
ป๊าเราไปหาดูไปหา
ดูสิเป็นยังไงบ้าง
ไปหาเออป๊าไป
ป๊าป๊านี่คือ
นี่คือ
หา ป๊าป๊าไปหา ป๊าป๊าลองจับดู
ยมเขาเรียกว่า ยมบาล
อันนี้คือยมบาล
ไหนลองจับดู
ใช่
ของไหว้ของทูบแบบว่า
เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้สร้างบาป
แล้วนี่คือเปรตนะครับนี่
พิจารณานักโทษว้าต่อไป
เอ้ย
ป๊าป๊าพูดดังๆหน่อยจะได้อ่านเนี่ย
เด็กดื้อ
เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้สร้างบาปนานาประการ เมื่อตายไปแล้วต้องนำมาพิจารณาโทษที่ก่อไว้ และจะได้รับโทษตามวาระต่อไป คนตัดสินคดีก็คือท่านท้าวยมทูตนะเห็นองค์ตัวเองแดงๆ
ไหนป๊าลอง ไหนป๊าลองไปจับ
และ
อุ้ยจับกางเกงหน่อยฮะคุณ
ป๊าป๊าและนี่ป๊าป๊า ป๊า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 นี่
อันนี้เหรอครับอันนี้กระทะทองแดง
อ่ะพี่ปอ
อันนี้คือกระทะทองแดง
สำหรับคนที่ ทำความผิดจะต้องตกนายตายตกนรก ถ่ายใบบัวบางที่ใบบัวจับดิ
เอ๊ะไม่เอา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 
นี่ดูใบบัวนี่
ถ่ายใบบัวจับดิ
อันนี้ดูหลังจากอันตะกี้นะครับ ที่ผมถ่ายไปครับโอเค นี่เป็นน่ากลัวไหมนะครับ
เขาใหญ่ไหม
เขาใหญ่
งูใหญ่ไหมเขาไปลานนะ งูเขาไปลานนะ
นั่นคือพระนั่นคือพระครับ
นี่พระเปรตดูที่พระเปรตเป็นไงใหญ่ไหม
เป็นหนูล่าพระเป็ดดีกว่า
อะไรโลเล่อะไรโลเล่วิไหนนะขอลองดูจะถูหน่อย โอ้ โหเก็บขาดีกว่า
เป็ดตัวเมียนะนี่เห็นไหมดูไหม
อันนี้เป็ดตัวผู้เอาไปทำบ่อนะครับ
ใช่กลายเป็นสัตว์เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า
เขาฆ่าสัตว์
ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยเขาได้ฆ่าสัตว์ไงเขาไปยิงเสือเขาไปยิงจระเข้เขาไปตีงูไง
ไปตีสัตว์ต่างๆนี่
ใช่เขาเลยตายไปกลายเป็นสัตว์ตัวนั้นไง
นี่
ดูหัว
ทำบาปกันนะครับห้ามฆ่าสัตว์นะครับ
นี่ไงถ่ายอยู่
นี่ห้ามฆ่าสัตว์เด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
ใจ
นี่
ป๊าป๊า
ตอนที่ นี่ไงหัวเขาจะเป็นไก่หัวเขาจะเป็นเป็ดใช่ไหม ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยสองคนเนี่ย เขาทรมานสัตว์ ได้รับความเจ็บปวดเมื่อตายไปยมทูตจึงนำมาลงโทษ โดยใช้มีดฟันเหล็กแหลมแท
แทงที่ปาก
งปาก
ป๊าป๊าแล้วนี่คืออะไร นี่
นี่ก็เหมือนกัน ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาทำอีกาไงเขาทำไก่ไง หัวก็เป็นไก่ไหม ไก่ก็เลยมากินไส้เขา เจียกกินไส้เขานี่ก็เคยฆ่าหมูเนี่ยก็ทรมานหมู แล้วตอนตายไปเขาก็เลยโดนฆ่าหมู
เขาก็ทรมานพูดแล้วเขาใส่หน้ากากมาด้วย
เขาใส่แมสด้วยไหม
ป้องกันความเหม็น
ใส่แมสด้วยใช่ นี่โดนเลื่อยไหมเนี่ย โดนเลื่อยอยู่
อันนี้กระปองป๊าป๊า อันนี้เลื่อย
เนี่ยเห็นไหม ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาไปทรมานวัว
รู้แล้วป๊าป๊าไม่ต้องบอกก็ได้ป๊าป๊า
พอตายไปเขาก็เลย เอานึกออกแล้วเหรอ
ไม่ต้องบอก ป๊าป๊าแล้วนี่คืออะไร นี่ป๊าป๊านี่คืออะไร ปึ๊บ
แล้วใบบัวล่ะ
ใบบัว
ใบบัวอยู่กับแม่ใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อน
ใช่ นู่นไงใบบัว
อ๋อใบบัวอยู่นู่นอยู่กับแม่อ๋อถ่ายรูปอยู่
นี่
ไปถ่ายรูปกับแม่ไหม
ป๊าป๊ามาดูนี้
ให้แม่ถ่ายรูปไหม
ป๊าป๊า ป๊า
ฮะ
ป๊าป๊ามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ให้แม่ถ่ายรูปไหม
เดี๋ยว ไม่ถ่ายเดี๋ยว
นี่แม่ถ่ายรูปน้องบัวอยู่
ป๊าป๊าเดี๋ยว ตรงนี้คืออะไร ติ๊ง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  ห้าม ห้าม เข้า นี่คือห้ามเข้าป้ายห้ามเข้า
ปล่อยไม่ใช่ใครอยู่นะ
นี่คืออะไร
บาป เมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงหลักเขตที่ดินเมื่อตายไปต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดิน บาปนะโยม
แล้วนี้
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงหลักเขตที่ดิน เมื่อตายไปต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดินบาปนะโยม
จับผัก
อะไรแล้วนี่
จับผักมันจะจับผัก
แม่ขอถือแบบนี้ เดี๋ยวค่ะ ป๊าป๊าแล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือ บาปเมื่อตอนเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดินของผู้อื่นเมื่อตายไปก็ต้องมานอนแบกที่ดินอยู่อย่างทรมาน
แล้วก็หนัก
บาปนะโยม
ป๊าป๊านี่ดินอะไร
และหนัก
โกงที่ดินโกงที่ดิน
อะ
ป๊าป๊าแล้วนี่คืออะไร
เขา
ป๊าป๊า ป๊าป๊านี่คืออะไร บาปเมื่อเป็นมนุษย์
ป๊าป๊า
ติดกัญชา ยาม้า และสิ่งเสพติดทุกชนิด ไม่สร้างความดี สร้างแต่ความชั่วร้าย
นี่ติดยาเสพติดติดกัญชาเนี่ยลิ้นยาวเลยนะ
ป๊าพูดดังๆหน่อย
ก็เนี่ยเขาอะติดยาเสพติดตายไปเนี่ยลิ้นยาวเลย ต้องมาดูดยาเสพติด
หัวของคนอื่น
อันนี้
ยาเป็ด
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบคบชู้และยังไม่ทำบุญเมื่อตายไปสิ้น จะยาวและแสนทรมานตายแล้วไม่ได้เกิดบาปนะโยมลิ้นยาว
แล้วไงต่อ โอเค
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบแย่งผัวคนอื่น มาเป็นของเขา สิ้นลิ้นจะยาวบาปนะโยม
ป๊าป๊าแล้วนี้
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ไม่ทำบุญกุศล พอตายท้องใหญ่แสนทรมานดังนั้นพวกเราจงทำบุญกุศลเอาไว้เถิดนะโยม
อันนี้ชอบแก้ม ลิ้นจะยาว
เบเบิลนี่เบเบิล นี่คือต้นงิ้ว
ป๊าป๊าอันจะมีหมาจิก
มีหมาคอยกัดหมาคอยกัด
มีกาด้วย
ใครไม่ขึ้นไปใครไม่ขึ้นไปหมาก็จะกัดกัดกัดจนตายเหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะโดนกัดคอ
ไหน
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมขึ้นไปโดนหมากัดเลยพวกที่ขึ้นไปก็เป็นต้นงิ้วโดยกาจิกข้างบนอีก ไม่ขึ้นไปก็จะมียมทูตคอย
ป๊าป๊ามาดูบาปตรงนี้
พอไม่ขึ้นไปก็ ยมทูตก็จะ ปลอบใจ
ตักน้ำร้อน
บาปเมื่อเป็น นี่ ยอมปีนขึ้นไปโดนแทงเห็นไหม บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบมีชู้กับหญิงอันมิใช่ภรรยาและสามีของตนเมื่อตายก็ มาขึ้นต้นงิ้วหมากัดอีกาจิกหอกแทงทรมานมาก
ป๊าป๊า ขอมาดูนี้หน่อย
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบกินเหล้าไม่ทำบุญกุศลสร้างแต่ความชั่วเมื่อตายยมทูตก็นำมาเอาน้ำทองแดงกรอกปากบาปนะโยม นี่กระทะทองแดงตักน้ำทองแดงใส่ปาก
ป๊าป๊าไปดู
ว่าแล้วนี้
พี่บุตรสนุกไหม
อ๋อ
เดี๋ยวป๊าป๊าไม่ต้องถ่ายคลิปแล้ว
แล้ว นี่
อ๋อ
ป๊าป๊าไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วแม่
หนูอ่านนะครับ
ไม่ทำบุญแล้ว
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ ชอบทำแท้งแขวนคอตายบ้าสมบัติ เป็นมือปืน และเมื่อตายก็ถูกทรมานยืนแบกสมบัติไม่ทำบุญ
มาดูนี้ นี่ทำไมเขา
นี่แบกสมบัติด้วยยืนแบกสมบัติ
อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
ว่าแล้วนี้คืออะไร
มันจะยาวเลย นู่น
สวรรค์อันนู้นก็มีนะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงอิฐหินดินทรายช่อราษฎร์บังหลวงเมื่อตายก็ถูกนำมา ให้รถถนน
ป๊าป๊าคนปีนเต่า
เป็นรถเหล็ก ใช้แส้เหล็กเฆี่ยนตีเจ็บปวดทรมาน
ป๊าป๊าคนปีนเต่าป๊า
ป๊าแล้วตรงนี้
ปีนเต่า
อันนี้เหรออันนี้ก็ไม่มีเขียนไว้ครับ อันนี้ไม่มีเขียนไว้
อ๋ออย่าบอกนะว่าอันเดียวกัน
น่าจะอันเดียวกันเออเดียวกัน
ครับครับ
รถบดถนนเดียวกัน
อ๋อนี่ครับฮะ
อันนี้ก็ทรมานสัตว์อย่าตกปลาเห็นไหม ก็โดนปลาตกปลาแทงเต่าเห็นไหมก็โดนเป็นเต่า
อันนี้เต่าเหรออันนี้กบอันนี้กบ
เป็นไหก็โดน
กบไงก็โดนกบ
เอา
ใช่
เด็กใหญ่ ฟ้า
อันนี้เหรอ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบวางเพลิงตามสถานที่ต่างๆให้ได้รับความเดือดร้อนเมื่อตายไป
ไอ้บัว
ยมทูตนำตัวมาทรมานด้วยการเผาไฟเนี่ยให้มาเป็นไฟ ชอบวางเพลิงโอเคดีนะ
ก็อะไร
อันนี้ส่วนของนรกก็จบต่อเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ
โอเคงั้น กด